เริ่มเลยนะครับ เอาเลย อือหือ เตะมา อือหือ ปุ๊บ เตะมาเลย ปุ๊บ เตะ อือหือ เธอไปนี่ ขยับออกไปหน่อย แบบนั้นแหละลูก เออจับบอลแบบพ่อแบบนั้นแหละ อืม เห็นไหม พ่อจับด้วยฝ่าเท้าเห็นไหม แบบนั้นแหละลูก เก่งมาก ขยับไปไปเนี่ย ขยับไปหน่อยขยับออกไปหน่อย พ่อ จับบอลแบบพ่อ อ้าว โอเค ขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้หน่อย โอเค จับบอล เตะเลย อืม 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 เก่งมากแบบนั้นแหละ อืม เก่งมาก เก่งมาก เอาจับบอล อืม อืมแบบนั้นแหละ อืม จับโอ้โหไม่จับเลยเหรอ ไม่จับเลยยิงเลยเหรอ ยิงเลยเหรอ โอ้โห พอแล้วเหรอ พอแล้วนะครับวันนี้โชว์ตัวแค่นี้นะครับ